เราเรียนอนุกรมเลขคณิตไปแล้ว อนุกรมเลขคณิตก็คือการเอาลำดับเลขคณิตมาบวกกันใช่ไหม ในวันนี้อนุกรมเรขาคณิตก็ต้องคือการเอาลำดับเลขาคณิตมาทำยังไงกันคะ บวกกัน ลำดับเลขาคณิตทวนก่อนเขาบอกว่า ถ้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เป็นลำดับเลขาคณิตแล้ว เราจะเรียกอนุกรม เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ไปเรื่อยๆว่าเป็นอนุกรมอะไรคะ เลขาคณิต โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะ ลำดับเลขาคณิตตัวเนี้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขาคณิต ลำดับเลขาคณิตมันมีอะไรที่เท่ากัน ไม่ใช่ค่า d ต้องเป็นค่า r ค่ะ ค่า r r ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าอะไรนะคะ อัตราส่วนร่วมค่ะ อัตราส่วนร่วมตัวนี้หาได้จากเอาพจน์ทางขวากับพจน์ทางซ้ายมาทำยังไงกันคะลูก อ่า เอามาหารกัน เอ สอง หาร เอ หนึ่ง ต้องมีค่าเท่ากับเอา เอ สาม หาร เอ สอง ต้องเท่ากับ เอ สี่ ก็ต้องถูกหารด้วย A อะไรคะ เอ สาม เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆทุกๆคู่ ถ้ามันเท่ากันทุกๆคู่อย่างเงี้ย แสดงว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขาคณิต สูตรในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิตสูตรว่ายังไงนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ สูตรพจน์ทั่วไป เอ เอ็น เท่ากับอะไรลูก เอ หนึ่ง บวกเหรอ คูณกับ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นี่คือสูตรในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิต ในเรื่องอนุกรมเลขาคณิตเราก็ยังต้องเอามาใช้ต่อเหมือนกัน บางครั้งก็ต้องใช้นะคะ โอเคนะ ทีนี้มันก็มีสูตรในการหาผลรวมของอนุกรมเลขาคณิตค่ะ สูตรอยู่ข้างล่างเลย มันแลมีสูตรเยอะ แต่เวลาครูให้นักเรียนจำแค่สองสูตรก็พอค่ะ ไม่ต้องดูเงื่อนไขว่า r มากกว่าหนึ่งหรือ r น้อยกว่าหนึ่ง r มากกว่าหนึ่งหรือ r น้อยกว่าหนึ่ง ใช้สูตรไหนก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นคู่เดียวกันนะคะ เลือกเอาให้นักเรียนจำแค่สูตรเดียว สมมุติว่าครูชอบจำตัวนี้ สูตรนี้ค่ะ ใช้ก็ต่อเมื่อรู้ค่าอะไรบ้างคะนักเรียน รู้ค่า เอ หนึ่ง รู้ค่า r แล้วก็รู้ค่า n โอเคไหมคะ ไม่ว่า r จะเป็นหนึ่งหรือ r มากกว่าหนึ่งหรือ r น้อยกว่าหนึ่งก็ใช้สูตรนี้ไปเถอะใช้ได้เลย กับสูตรที่สอง a n ลบ a n คูณ r ลบ a หนึ่ง หารด้วย r ลบหนึ่ง สูตรนี้ใช้เมื่อรู้ a หนึ่ง รู้ r แล้วก็รู้ a n คือรู้พจน์แรกกับพจน์สุดท้ายอะค่ะ แต่ทั้งสองสูตรจะจะใช้ยังไงก็ตามก็ต้องรู้ค่า r เป็นหลัก โอเคไหมคะ ใช่ไหมคะ เลือกใช้ได้สองสูตร แต่ถ้ารู้ค่า r รู้พจน์แรก รู้พจน์สุดท้าย ใช้สูตรที่ทางด้านขวาได้เลย แต่ถ้ารู้แค่ค่า a หนึ่ง รู้ค่า r ใช้สูตรแรก โอเคไหมคะ มีอยู่สองสูตรไม่ต้องจำเยอะนะคะ จำแค่ที่ไฮไลท์ก็พอ โอเคนะ ยังไงเดี๋ยวค่า r มันจะได้เท่ากันเองอะค่ะ ต่อมา ดูต่อเลยนะคะ นักเรียนลอกโจทย์ตัวนี้ค่ะ ตัวอย่างนี้ลงในสมุดเลยค่ะลูก กำหนดอนุกรมเรขาคณิตเป็น สามบวกหกบวกสิบสอง บวกไปเรื่อยๆ จงหาพจน์ที่สิบ และ เอ้ย จงหาพจน์ที่สิบ แล้วก็ผลบวกสิบพจน์แรก ข้อนี้มีสองคำถาม ข้อที่หนึ่งค่ะ หาพจน์ที่สิบ ใช้สูตรอะไร เอ่อ อโนไทย ข้อที่หนึ่ง หาพจน์ที่สิบค่ะ ใช้สูตรอะไรคะ สูตรในการหาพจน์ สูตรว่ายังไง a n เท่ากับ a หนึ่ง คูณกับ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง a สิบ n ก็เป็นอะไรคะ สิบ a หนึ่ง ก็เป็น a หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ สาม พจน์แรกค่ะ a หนึ่ง เป็นสาม r เป็นเท่าไหร่คะ r เป็นสอง เกิดจากหก หารสาม มีค่าเท่ากับสองค่ะ ก็เป็นสองยกกำลังสิบลบหนึ่ง สองยกกำลังเก้าได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขเลยค่ะลูก ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสองคูณสาม ห้าหนึ่งสองคูณสามได้ หนึ่งห้าสามหกโอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สองหาผลบวกสิบพจน์แรก ใช้สูตรไหนดี S N ข้อนี้ใช้ได้ทั้งสองสูตรเลยค่ะ ทั้งทางซ้ายทั้งทางขวาใช้ได้เลย ทางขวานักเรียนก็ใช้ได้ เพราะว่านักเรียนรู้ค่า A N A สิบ แล้วไงคะ ผลบวกสิบพจน์แรกอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้พจน์สุดท้ายใช้ทางขวาง่ายกว่าไม่ต้องไปเสีย เพราะว่าสูตรทางซ้ายมันต้องติดยกกำลังอะเราต้องกดยกกำลังอีกทีนึง แต่ทางขวามันมียกกำลังไหมคะ มันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใช้ทางขวาได้ใช้ทางขวาค่ะ ก็เป็น A N คูณ R ลบ A หนึ่ง ส่วนด้วย R ลบหนึ่ง อันนี้ก็เป็น S สิบ ผลบวกสิบพจน์แรก อันนี้ก็ต้องเป็น A สิบ คูณ R ลบ A หนึ่ง ส่วนด้วย R ลบหนึ่ง A สิบ เราหาออกมาแล้วค่ะ ได้ หนึ่งห้าสามหก คูณกับ R R เป็นสอง ลบด้วยสาม หารด้วยสองลบหนึ่งค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่ ขอคำตอบด้วยค่ะณัฐพล ตามทันไหม ทันนะคะ นี่คือแทนค่าลงไปได้เลย เพราะฉะนั้นสูตรในการหาผลบวกของอนุกรมเรขาคณิต ถ้าสามารถใช้สูตรทางด้านขวาคือสูตรที่รู้พจน์สุดท้ายได้ให้นักเรียนใช้ เพราะว่ามันไม่ต้องไปเสียเวลากดเลขยกกำลังค่ะ ได้เท่าไหร่คะลูก ณัฐพลได้คำตอบเท่าไหร่ หนึ่งห้าสามหกคูณสองลบสาม ข้างล่างก็ไม่ต้องสนใจแล้ว เพราะมันได้หนึ่ง
สามพันหกสิบเก้า
สามศูนย์หกเก้า โอเคค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองต่อเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองจงหาผลบวกสิบพจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตหนึ่งบวกรูทสามบวกสามบวกสามรูทสามบวกไปเรื่อยๆค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างที่สองหาผลบวกสิบพจน์แรก ข้อนี้เนี่ยใช้สูตรที่สองไม่ได้สูตรทางขวาไม่ได้เพราะไม่รู้พจน์สุดท้าย เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้สูตรแรก สูตรว่ายังไงนะ เอส เอ็น เอส เอ็น เท่ากับเท่าไหร่คะลูก เอ หนึ่ง คูณกับ R ยกกำลัง n ลบหนึ่งส่วนด้วย r ลบหนึ่งค่ะ เอ หนึ่ง ของเราในที่นี้คืออะไรคะ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง R คือเท่าไหร่นะข้อนี้ R เอาพจน์ทางขวาตั้งหารด้วยทางซ้าย รูทสามส่วนหนึ่งก็จะได้รูทสามยกกำลังอะไรคะสิบลบหนึ่งส่วนด้วยรูทสามลบหนึ่งค่ะ รูทสามยกกำลังสิบได้เท่าไหร่อ่ะ รูทสามยกกำลังสิบคิดยังไงคะลูก รูทสามก็คือสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสิบเพราะฉะนั้นมันก็คือสามยกกำลังห้าได้สองร้อยสี่สิบสามมันได้สองร้อยสี่สิบสามลบหนึ่งส่วนด้วยรูทสามลบหนึ่งสรุปว่าผลบวกสิบพจน์แรกของเรามีค่าเท่ากับสองร้อยสี่สิบสองส่วนด้วยรูทสามลบหนึ่งนักเรียนติดไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ติดไว้แค่นี้พอ เพราะว่าถ้าเรากดเครื่องคิดเลขต่อมันก็เป็นทศนิยมอะค่ะต่อไปตัวอย่างที่สามเลยนะคะตัวอย่างที่สามบอกว่าจงหาผลบวก n พจน์แรกค่ะ แสดงว่าข้อนี้ตุดติดตัวแปรอะไรไว้คะ ติดตัวแปร n s n โอเคนะคะ ตัวอย่างที่สามพันถ้าหาค่า เอส เอ็น ยังไงก็ต้องติดตัวแปร n ไว้ค่ะ ดังนั้นใช้สูตรแรกได้เลยค่ะ สูตร สูตรเดียวกับตัวอย่างที่สองเลยคือ เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ R ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ส่วนด้วย R ลบหนึ่ง ข้อนี้มาหาค่า R ก่อนค่ะ R เกิดจากเอาหนึ่งส่วนสี่ตั้ง หารด้วยหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยสองส่วนหนึ่ง สรุปว่าค่า R ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งส่วนสองค่ะ ค่า R ได้เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งส่วนสอง อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งค่ะ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งได้เท่าไหร่นักเรียน หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก ได้ลบหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสองหารหนึ่งส่วนสองได้เท่าไหร่คะ
ลบหนึ่ง
เอาหนึ่งส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองหารกันได้ลบหนึ่งถูกไหม ได้ลบหนึ่ง แล้วก็คูณกับหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ลบหนึ่ง เอาลบเข้าไปคูณในวงเล็บค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เอส เอ็น ของเราค่ะ ว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองยกกำลัง n ตามทันไหม งงไหมคะ เอาลบเข้าไปคูณในวงเล็บตรงนี้ค่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นลบหนึ่งคูณกับหนึ่งส่วนสองมันก็เลยได้ลบ ได้เครื่องหมายลบตัวนี้ค่ะ ครูย้ำอยู่ด้านหลัง แล้วก็ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งก็เลยได้บวกอะไรคะ บวกหนึ่งครูก็มาไว้ข้างหน้า โอเคนะคะ จัดรูปใหม่ให้สวยงาม สงสัยตรงไหนถามนะ เสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบเก้า แบบฝึกหัดที่ หก ค่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ทีนี้มันเป็นตารางนักเรียนไม่ต้องตีตารางตามเขานะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนอย่างนี้เลยค่ะ ครูเลื่อนหน้านี้ไปได้ยังลูก เลื่อนได้แล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปในตารางของ เอ่อ เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบเก้า ของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็เขียนว่าแบบฝึกหัดที่ หก เหมือนเดิมตามปกติ แบบฝึกหัดที่ หก อ่ะ ทีนี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่ หก แล้วนักเรียนก็ลอกโจทย์ข้อที่หนึ่ง จงหาตัวไม่ทราบค่าอะไรของนักเรียนว่าไป แล้วนักเรียนเขียนแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ต้องตีตารางค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง เขากำหนดอะไรมาบ้าง เขากำหนดว่า เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด กำหนดว่า R มีค่าเท่ากับลบสองส่วนสาม แล้วก็กำหนดว่า N มีค่าเท่ากับห้า นักเรียนก็เติมคำว่าจงหา จงหาอีกสองค่าคือหาค่าอะไรคะ เอ เอ็น กับ เอส เอ็น เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาตีตาราง แล้วเราก็มาเริ่มแสดงวิธีทำได้เลยค่ะ เริ่มแรกก็หา เอ เอ็น ก่อน เอ เอ็น เราก็เขียนสูตรเลยค่ะ สูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณกับ R กำลัง N ลบหนึ่ง เอ เอ็น ของเราในที่นี้ เอ หนึ่ง ของเราก็คือ ยี่สิบเจ็ด เอ เอ็น ของเราต้องเป็น เอ ห้า เพราะโจทย์กำหนดให้ N มาเป็น ห้า R เป็นลบสองส่วนสาม ยกกำลังห้า ลบหนึ่ง ได้ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นลบสองส่วนสาม ยกกำลังสี่ค่ะ อันนี้ได้ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ต้องได้บวกถูกไหมคะ สองกำลังสี่ได้สิบหก สามกำลังสี่ได้แปดสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ไปตัด แปดสิบเอ็ด ได้ สาม เพราะฉะนั้น เอ ห้า ของเรามีค่าเท่ากับ สิบหก ส่วน สาม ได้และ หนึ่ง คำตอบ ตามทันไหม ทันไหมคะ แทนค่าหาค่า เอ เอ็น ต่อมา อันที่สอง นักเรียนต้องหาค่าอะไรต่อคะ เอส เอ็น หาค่า เอส เอ็น เราก็ใช้สูตรที่สองได้ ทำไมถึงรู้ว่าใช้สูตรที่สองได้ เพราะตอนนี้เรารู้แล้วไงว่า เอ เอ็น ก็คือ เอ ห้า เรารู้อะค่ะ เราใช้สูตรที่สอง เพราะเราไม่อยากคิดเลขยกกำลัง สูตรที่สองก็คือ เอ เอ็น คูณ R ลบ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย R ลบหนึ่ง ค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็น S ที่ห้า เพราะว่าให้ N เป็นห้า เอ เอ็น นักเรียนเราคิดออกมากันแล้วได้ สิบหก ส่วนสาม R ได้ลบสองส่วนสาม เอ หนึ่ง ได้ยี่สิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นลบสองส่วนสามลบกับหนึ่ง คิดคู่แรกก่อนเลยค่ะ มีอะไรตัดกันได้ไหม สิบหก ส่วนสาม คูณกับลบสองส่วนสาม มีอะไรตัดกันได้ไหม ฮะ มีอะไรตัดกันได้ไหม ไม่มี ไม่มีก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน สิบหก คูณสอง ได้ลบ สามสิบสอง ส่วนเก้า ลบกับยี่สิบเจ็ด แล้วก็ลบสองส่วนสาม ลบกับหนึ่งได้เท่าไหร่คะ นักเรียนทำไมคิดเลขเศษส่วนนักเรียนเงียบกันหมด ดูก่อน อ่า ลบสองส่วนสาม ลบกับหนึ่งได้เท่าไหร่
ลบสองส่วนสามลบ
เออ ดูดิ ลบสองส่วนสาม ลบหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่
ลบห้า
ลบห้าส่วนสาม อ่ะ แล้วคราวนี้ก็คิดต่อ ยี่สิบเจ็ด ต้องทำส่วนให้เป็นอะไร เป็นเก้า ได้เท่าไหร่
สองสี่
ได้เท่ากับลบสามสิบสอง ลบกับสองสี่สาม ส่วนด้วยเก้า และอันนี้ก็คูณด้วยลบสามส่วนห้า อ้าว ขอคำตอบออกมาค่ะว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นการหาค่า คือเขาให้เรามาสามค่า ให้เราหาสองค่าที่หายไป คล้ายๆเรื่องอนุกรมเลขคณิต เราก็ทำเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ก็คือใช้วนไปวนมากับสูตรนี่แหละ ใช้สูตรไหนก็ได้เพื่อได้คำตอบที่ง่าย แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องที่สุด เท่าไหร่นะคะ เพื่อนบอกว่าได้ห้าสิบห้าส่วนด้วยสาม คำตอบเป็นบวกถูกไหมคะ พอลบคูณลบได้บวก อ่า โอเคค่ะ อ่า จดลงไปให้เสร็จนะคะ